สวัสดีค่ะเด็กๆ และท่านผู้ปกครองที่เป็นสมาชิกอนุบาล สามทับสอง วันนี้เรามาอ่านหนังสือกันดีกว่านะคะ วันนี้เรามาต่อบทที่สี่กันนะคะ เปิดหน้าหน้าหน้าเลขเจ็ดไทยนะคะอ่ะเปิดได้ยังอ่ะเปิดแล้วนะคะ ต่อนะคะครูแต๋วจะอ่านต่อจากข้างบนนะคะ ต่อเลย ดออีดี จอไอใจ ดีใจ จออำจำ ปออาปา จำปา จอไอใจ ดออีดี ใจดี ตออีตี ปออูปู ตีปู ปออีปี จออจอ ปีจอ ตออาตา ดออีดี ตาดี จออำจำ ปออีปี จำปี ขึ้นบรรทัดใหม่นะคะ ตออาตา ดออำดำ ตาดำ ตออาตา ตออูโต ตาโต อเอาเอา จอไอใจ เอาใจ อเอาเอา ปอไอไป เอาไป จออำจำ จอไอใจ จำใจ ดออูดู กออากา ดูกา บอเอาเบา จอไอใจ เบาใจอะไรค่ะ เด็กๆคะอย่าลืมไปฝึกอ่านนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆบางคนนะคะ ว่ายังไม่ถึงเลย หนูยังอ่านไม่ถึงบทนี้เลย หนูยังไม่ทันเพื่อนไม่ต้องเสียใจค่ะ เอาแถวเดียวก็ได้นะคะ วันละแถวก็ได้นะคะ คุณครูแต๋วฝากคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ รบกวนหน่อยเถอะค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ